สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยุ้ยจะมารีวิวผลิตภัณฑ์น้องใหม่นะคะของ Artistry Skin Nutrition นะคะ ที่กำลังจะ launch ในเดือนมีนาคมนี้ ชื่อว่า Micellar Makeup Remover Cleanser นะคะ น้องจะทำงานในเรื่องของการเช็ดคราบเครื่องสำอางนะคะ ทั้งหน้าเราได้หมดเลยนะ
วิธีการใช้นะคะ ก็เขย่าให้ส่วนผสมที่เป็นน้ำกับน้ำมันของเขาเข้ากันได้ดีก่อน
ส่วนผสมที่เป็นน้ำมันเขาจะดึงคราบเครื่องสำอางออกอะค่ะเขาก็จะมีส่วนผสมของความชุ่มชื้นเนาะเติมคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้านะคะ ถนอมเซลล์ผิวหน้าให้เราด้วยนะคะ อันนี้ก็เทใส่สำลีเรียบร้อยแล้วนะคะ ฉ่ำประมาณนี้นะคะเช็ดคิ้วให้ดูก่อนแล้วกันนะคะ นี่นะคะ ก็แปะๆเอาไว้ดินสอเขียนคิ้วที่ยุ้ยใช้นะคะ วันนี้ก็จะเป็นแบบเนื้อเจลด้วยนะคะ ติดทนนานนะคะนานมากเนี่ย ปิ้งอายแชโดว์อายไลเนอร์นะคะ ก็จะหลุดออกง่ายแบบบางเบานะคะอันนี้คือแบบไม่ได้ใช้แรงเลยแค่ประคองนะคะสำลี เห็นไหมคะนี่นิดนึงนะคะ แล้วก็ลากเขาจะหลุดง่ายมาก แล้วก็ช้อนตั้งแต่ใต้โคนขนตาตรงนี้ ไม่ได้ใช้น้ำหนักนะคะ แต่ว่าใช้แบบการประคองผิวนะคะเนี่ย เห็นไหมคะว่าแบบมันออกง่ายมากออกหมดเลยนะคะง่ายมากจริงๆนะคะ แล้วก็ไม่แสบตาเลย อันนี้ที่แบบชอบมากๆนะคะ แล้วก็รู้สึกเหมือนมีอะไรมาแบบบำรุงรอบตาเราอะทำให้มันแบบไม่แห้งมาต่อกันอีกข้างหนึ่งนะคะเหมือนเดิมแปะเอาไว้นะคะทีนี้จะแปะทั้งตาทั้งคิ้วเลย เห็นปะหลุดง่ายมาก ไม่ต้องใช้แรงใดๆแค่ประคองสำลีเอาไว้นะคะ ลงเลยไม่มีคิ้ว นะคะเนี่ย เห็นไหมมันก็จะมีความหลุดออกมาของเมคอัพเยอะมากเลยนะคะแล้วก็จะเหมือนเดิมพับสำลีนะคะเก็บรายละเอียดที่โคนขนตา เนี่ยแค่สะกิดนะคะ เช็ดง่ายมาก นี่นะคะ ให้ฉ่ำสำลีนะคะ ชอบอะชอบในความแบบว่าปื๊ดป๊าดทั่วหน้าไปเลย ไม่ต้องมาเว้นตาเว้นปากเว้นแก้มเว้นจมูกใดๆนะคะคือเช็ดไปเลยทั้งหน้านะคะโอ้ที่ทุกอย่างต้องเร่งรีบสั้นกระชับ แต่เต็มเปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพนะคะสบายผิวมากๆ แล้วก็ชอบตรงความแบบไม่มีกลิ่นอะมันไม่มีกลิ่นเลยนะคะ เท่ากับว่าแบบไม่มีน้ำหอมไม่มีฟิลเตอร์เติมเต็มเลยแบบเป็น clean beauty มากๆรู้สึกหน้าสะอาดโล่งในล้างเสร็จหน้าแบบผิวมีสุขภาพขึ้นมาอีก ดีมากชอบมากนะ วันนี้ทาลิปสีอ่อนๆมันก็เลย นิดๆจางๆฝากไว้นะคะน้อง micellar นะคะ ตัวนี้นี่ราคาก็ไม่แพงเลยนะคะ ราคาดีงามนะคะแล้วก็ใช้ได้นานมากนะนี่ใช้มาได้1เดือนเต็มๆเช็ดเสร็จล้างเสร็จรู้สึกเลยว่าผิวมันเบานะคะแล้วก็โล่งแล้วก็รู้สึกว่ามัน ผิวไม่สูญเสียความชุ่มชื้นแต่ที่สำคัญคือเหมือนแบบมีความชุ่มชื้นเพิ่มขึ้นด้วย อันนี้คือชอบมากนะคะ ไม่ตึงไม่มันใช่ไม่มีความมันแบบ ไม่มีความ oily เลยนะคะเนี่ยไม่มีความมันเลย แต่ก็ไม่มีความแห้งเลย คือ perfect อันนี้ให้คะแนนเต็มเลยกับเนื้อ texture นะคะ สุดยอดจริง